คนสวยตื่นแล้ว
วัดภูจันแดงค่ะเออไปแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
หมดใหญ่ก็นี่
เห็นไหมคะวิวสวย
รถไปเจอกันหลายคัน ออกทางที่บ่ได้บ่คือจะคือมีคนฝากไป
โอ้พูดอยู่ไกลปานนี้เนาะ
พูดอยู่เทิง
บ่
บ่
ว่าตาย
นี่คือของเนาะเบิดเบิดหน่วยผู้บ่
พูดได้นี่เนาะ
ผู้ดิน
พูด โอ้โห มีพี่โอ้มีผ้าอีกอยู่พี่ นี่ พญานาคนำ เออ สวยจ้า
อันนี้อันนี้ก็ทันแล้วเนาะ
ห้องกระสร้างใหม่
คือบ่พาขี่รถขึ้นมาคือกัน
แล้วคนจะมาเหลียวมองได้
ย่างแล้วสิได้ฮู้จักแน่
แม่นเจ้าก็ไปขี่มาติละคนสิถ่าย
จนว่าย่างกลับหลังสิบ่ฮอดแล้วจังบ่ ต้องให้ไปเอารถขึ้นมา
เอา ปานเพิ่นสิบ่กลับ
ก็บ่น้ำนี่
อืม
เพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ โอ้โหหลายองค์มีแต่พญานาคทั่วเบิดวัดพุ่นล่ะ
ผาหองบ่ โอ้แม่ โหลด
เสียนี่สร้างไว้โดนแล้วบ่คืออันนั้นวะ คือสีสิดๆวะ
ใช่
โอ้สร้างขนาดนี้ เต็มภูแล้วเด้เนาะ สร้างไว้เนาะ
เออผมบักหลายนะ เยอะแยะเลยสวยจังเลย
สร้างหลายปีแล้วมั้ง
สีสุโธญาสีปทุมมา
โอ้
เว้าก็เมื่อยเพิ่น เสียงเว้าสั่นๆ
เบิ่งหมานมันย่างแหน่จักคนเมื่อยบ่เมื่อย
ฟ้ากับพ่อแห้ง
โอ้ยบ่สู้เฮา แก้ขาขึ้น
ขึ้นไปกราบติล่ะ
ไปกราบปู่ก่อนเห็นบ่ไอ้ปอยป้าไปหั่น
อย่าขึ้นไปข้างบนเด้ ขึ้นบ่ได้เด้
เพิ่นมาขึ้นบ่นี่
ขึ้นบ่ให้ขึ้นแล้วเพราะปู่
ขึ้นได้ อันเดี๋ยวมันขั้นใดเพิ่นให้ขึ้น
เด้เพิ่นได้
เดี๋ยววัดลงมาจังขึ้น
อยู่รถเด้
บ่อยู่บ่
เจ็บพญานาค
บ่มีบ่
แต่ยืนอยู่หันทางอยู่
จ๋า ปูจ๋าปูจ๋าจ๋าจ๋า
เดี๋ยวจ้าอะไรอยู่ใจพูดบาท
จ๋า จ๋า อยากขึ้นแล้วเถอะ
ไป ไปไปไป
ดอกบัวเอาแสดงว่าเขาบ่ได้เงินตัว
สิขึ้นบ่อีหล่ะ
มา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 ลงมา
มานี่สิขึ้นบ่
ทางผ้าเลาะเบิ่งวัด
ให้ครูสิถ่ายรูปให้
ไปขึ้นได้ขึ้นไปขึ้น
ที่ขึ้นอยู่
เออไป ไป
ขึ้นมองปูลงมองยา
ใส่ปูนี่บ่
ขึ้นมองปูลงมองยา
พี่ขึ้นน้ำปบ มาขึ้นน้ำปูนนี่เออ กาบเห็นบ่ ปูนผ้ากาบ เออ
ขึ้นมองปูลงมองยา
เออ สาธุสาธุสาธุ
อย่าฟ้าวเด้ออีหลาผู้สิถ่ายรูป อ๋อคือพี่สิสิสิถ่ายอยู่เทิงนี่บ่ ตื่นถ่ายแล้วบ่ถ่ายให้อีนางแล้วบ่
ยัง
สิถ่ายอยู่เทิง
มาพี่มาลงไปยัง ถ่ายรูปก่อน
ที่เราด้วย
ไปปล่อยยืน
เดินอ้อมไหม
เมื่อย
ยืนให้ได้พระที่สวย เออ กล้องใหญ่ด้วยกล้องเล็กด้วย